สวัสดีครับ อยู่กับ Awesome ที วี วันนี้จะมาสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลร้าง แล้วมันจะมีการเชื่อมต่อกับคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นล่าสุดในเกม Home Sweet Home Survive ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีการเล่าถึงเหตุการณ์ก่อน แล้วก็จะมีการวิเคราะห์ในช่วงท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ในเหตุการณ์นี้จะเป็นการเล่าถึงตัวละครซีบิงแซดได้มีการทวิตถึงเรื่องราวของโรงพยาบาลร้างกรุณารักษา ท่านผู้อ่านคิดว่าสถานที่ร้างที่ไหนน่าจะมีวิญญาณเยอะที่สุด เฮี้ยนที่สุด และมีบรรยากาศชวนสยองขวัญน่ากลัวที่สุด เชื่อได้ว่าหนึ่งในนั้นความคิดของท่านผู้อ่านทุกท่านคงจะพิจารณาเป็นโรงพยาบาลร้าง แวบขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆอย่างแน่นอน เพราะไม่ว่าจะอยู่โรงพยาบาลไหนก็ต้องมีคนป่วยที่ไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือโรคภัยต่างๆ ต้องเสียชีวิตลงที่นั่น ซึ่งหนึ่งในโรงพยาบาลที่เฮี้ยนและเป็นที่กล่าวขวัญกันอย่างมากมายเป็นอันดับต้นๆนั่นก็คือโรงพยาบาลร้างใจกลางกรุง ชื่อโรงพยาบาลว่าโรงพยาบาลกรุณารักษา โรงพยาบาลกรุณารักษาคือชื่อโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่เปิดอยู่ใจกลางเมือง เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ โดยที่แรกเริ่มนั้นก็เหมือนกับโรงพยาบาลทั่วไปนั่นคือศูนย์กลางแห่งการรักษาของคนในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง มีเคสที่ขึ้นชื่อและถือว่าเป็นข่าวใหญ่หน้าหนึ่งของหลายๆหนังสือพิมพ์นั่นคือเหตุการณ์รถบรรทุกแก๊สเสียหลักระเบิดแรงระเบิดส่งผลให้เกิดไฟไหม้ลุกลามเข้าไปเชิงชุมชนแออัดและชุมชนใกล้เคียง รัศมีกว้างหนึ่งตารางกิโลเมตร ทำให้มีคนบาดเจ็บและเสียชีวิตมากมายนับร้อยชีวิต อย่างไม่ทันได้ตั้งตัว คนบาดเจ็บถูกทยอยส่งมารักษาภายในโรงพยาบาล บ้างก็เสียชีวิตมาก่อนหน้า บ้างก็เสียชีวิตในโรงพยาบาล นับเป็นเหตุการณ์ที่ผู้เสียชีวิตมากที่สุดตั้งแต่ก่อโรงพยาบาลมา หลังจากเหตุการณ์ในรถบรรทุกระเบิดผ่านพ้นไป เริ่มมีบุคลากรของโรงพยาบาลและบรรดาคนไข้เริ่มประสบพบเจอกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติมากขึ้น ทั้งเสียงโหยหวนอย่างทรมานในยามค่ำคืน อุปกรณ์ทางการแพทย์และของต่างๆร่วงหล่นเอง หรือรถเข็นที่ใช้งานในโรงพยาบาลเคลื่อนที่เองจนทำให้หมอและก็พยาบาลหลายๆคนลาออก และขอย้ายไปยังที่อื่นเนื่องจากทนไม่ไหว เมื่อเริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นก็ย่อมมีเสียงล่ำลือเรื่องความเฮี้ยนของโรงพยาบาลที่ชาวบ้านทำให้ไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะไปรักษาตัวที่นี่ บวกกับปัญหาเศรษฐกิจในช่วงฟองสบู่แตกทำให้โรงพยาบาลขาดทุนอย่างหนัก ผู้อำนวยการของโรงพยาบาลจึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการกระโดดลงมาจากชั้นบนสูงสุดของอาคารในพื้นที่ของโรงพยาบาล และโรงพยาบาลต้องปิดตัวในที่สุด แม้วันเวลาจะผ่านไปหลายสิบปีแล้ว แต่พื้นที่ของโรงพยาบาลกรุณารักษา ก็ยังคงไม่มีนายทุนหรือว่าใครกล้าที่จะเข้าไปซื้อ หรือนำมาพัฒนาเป็นอย่างอื่น นั่นก็เพราะว่าความเฮี้ยนของพื้นที่แห่งนี้ บ้างก็ลือกันว่ามีตำแหน่งที่ตั้งของโรงพยาบาลนั้นอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดี ประกอบกิจการอะไรก็มักล้มเหลวขาดทุนแถมซินแสบางคนยังทำนายว่าพื้นที่นี้เป็นที่ตั้งของประตูขุมนรกอีกด้วย ในปัจจุบันก็มักจะมีกลุ่มวัยรุ่นและเหล่ายูทูบเบอร์และรายการทีวีมักจะแวะเวียนกันมาลองของมาล่าท้าผีกันที่นี่ มีหลายคนที่เจอและก็ประสบเหตุการณ์ประหลาดจนทำให้บางคนนั้นถึงกับเสียสติไปเลยก็มี ภายในพื้นที่ของโรงพยาบาลมักจะมีคนพบศพของคนฆ่าตัวตายอยู่เสมอ บ้างก็ถูกพบโดยกลิ่นที่ออกมารบกวนชาวบ้านแถวนั้น บ้างก็ญาติญาติของศพก็กล่าวว่าวิญญาณศพเข้าฝันบอกว่าให้มาที่แห่งนี้ บ้างก็ถูกพบโดยเหล่าคนที่เข้าไปลองของในพื้นที่ ซึ่งชาวบ้านนั้นก็เชื่อว่าวิญญาณด้านในเอง คงต้องการตัวตายตัวแทนเพื่อไปผุดไปเกิด ว่ากันว่าใครก็ตามที่เข้าไปในพื้นที่ของโรงพยาบาลแล้วมีสภาวะซึมเศร้าหรือจิตใจอ่อนไหว มักจะเกิดเห็นภาพหลอนที่ชวนให้ไปอยู่ด้วยตลอด จนภายหลังได้มีเจ้าหน้าที่นำป้ายประกาศมาติดที่ด้านนอก เพื่อป้องกันไม่ให้คนภายนอกลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าว ส่วนหนึ่งก็คือป้องกันอันตรายจากบรรดาเหล่าผีที่จ้องจะทำร้ายทุกคนที่ย่างกรายเข้ามาในบริเวณแห่งนี้ เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวลือกันว่าจากคำบอกเล่าของเหล่าเจ้าหน้าที่ที่ตำรวจนายหนึ่งได้มีการเข้าไปสืบคดีฆาตกรรมและได้บอกว่าพบเจอกับท่อนแขนมนุษย์จำนวนมาก ในห้องดับจิตของโรงพยาบาลแห่งนี้ หลังจากที่มีชาวบ้านในละแวกนั้น แจ้งว่ามีกลุ่มวัยรุ่นได้ไปลองของกันในโรงพยาบาล และได้ยินเสียงปืนดังออกมาหลายนัด ก่อนที่จะมีเสียงโหยหวนทรมานดังตามมา เป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ ซึ่งยังไม่ทราบแน่ชัดว่าท่อนแขนมนุษย์เหล่านี้มาจากไหนเป็นของใคร แต่ดูเหมือนว่าจะมีการถูกนำไปใช้ประกอบพิธีกรรมบางอย่าง ซึ่งเป็นของที่น่าขนลุกขนพอง สยองขวัญมากๆ และอาจจะเชื่อมโยงกับคดีฆาตกรรมก่อนหน้านี้ก็เป็นได้ บรุย นี่ขนาดผู้เขียนแค่เขียนถึงสถานที่แห่งนี้ น้องด่างข้างบ้านก็ส่งเสียงหอนร้องกันระงมแล้ว การันตีได้เลยว่าที่นี่มันเฮี้ยนจริงๆ เอาเป็นว่าเราจบเรื่องแค่นี้ไว้ก่อน โอ้ยขนลุก และนี่ก็คือเป็น Twitter ของ ซีบิงนะครับ ที่มีการเขียนเหตุการณ์ลงใน Instagram นะครับ แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของโรงพยาบาลในโซน B และก็โซน A นะครับ พอมาอ่านๆแล้วนะครับ มันมีบทวิเคราะห์อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ แต่ผมแนะนำ CookieGrainey ขนมสำหรับเกมเมอร์รักสุขภาพ มี สอง รสชาติ รส chocolate chip และรส White Choc Cranberry ผสมธัญพืชสุดแสนอร่อย อย่าง Almond และ chocolate chip มีวางจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาในราคา สิบ บาท ซื้อครบ สองร้อยสี่สิบ บาท ส่งใบเสร็จมาที่ Inbox Greeney รับฟรีของพรีเมียมสุดพิเศษไปเลยนะครับ เท่าที่อ่านในส่วนตรงนี้เนี่ยมันมีการวิเคราะห์อยู่ สอง แบบคือการเล่าถึงที่มาที่ไปของโรงพยาบาลที่เกิดขึ้นนะครับ คือโรงพยาบาลนี้นะครับก็ได้รับประสบเหตุการณ์นะครับที่ได้ช่วยเหลือคนป่วยที่รถบรรทุกแก๊สเสียหลักแล้วก็ระเบิดขึ้นนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นช่วงเหตุการณ์ในช่วงปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ และหลังจากนั้นก็มีการเล่าถึงเหตุการณ์ต่อมาเรื่อยๆครับว่ามันผ่านไปหลายสิบปีแล้ว พื้นที่ของโรงพยาบาลก็ได้ถูกปิดลงหลังจากที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็ได้จบชีวิตตัวเองแล้วก็ปิดโรงพยาบาลนี้นะครับ เพราะว่าไม่มีใครดูแลต่อ สุดท้ายแล้วก็มีเหล่านักล่าท้าผียูทูบเบอร์เข้าไปทำรายการทีวีล่าท้าผีในนั้นนะครับ แต่ว่าก็มีเหตุการณ์ข่าวลือมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น ได้พบกับศพมากมายที่อยู่มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งมันก็จะมีเรื่องของภาพหลอนแล้วก็การที่วิญญาณในนั้นเนี่ยอาจจะต้องการความเป็นตัวตายตัวแทนนะครับ เพื่อที่จะได้ไปไปเกิดนั่นเอง ซึ่งผนวกกับเหตุการณ์คดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ ที่เป็นเหตุการณ์ที่มีการตัดแขนสตรีมเมอร์แล้วก็ดาราดัง ซึ่งถ้าเรามาเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่มีการให้เหล่ายูทูบเบอร์กลุ่มล่าท้าผีแล้วก็รายการทีวีนะครับ เข้าไปทำรายการในโรงพยาบาลนั้นนะครับ แล้วมันผนวกกับว่าโรงพยาบาลนี้เนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับประตูขุมนรกที่ทางสินแสคนหนึ่งได้บอกเอาไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นส่วนที่ทำให้มีการเชื่อมโยงกันว่า คนที่เป็นคนร้ายเนี่ยอาจจะมีเป้าหมายในการนำวิญญาณทั้งหมดที่เกิดขึ้นในโลกของเกม Home Sweet Home Survive นะครับ เข้ามาอยู่โรงพยาบาลนี้แล้วก็ทำพิธีบางอย่างนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีเกิดคดีฆาตกรรมขึ้นในโรงพยาบาลนะครับ ก็คือว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ไปพบกับเหล่าศพที่เป็นท่อนแขนมนุษย์นะครับ เยอะมากๆ แล้วก็มาทำพิธีประกรรมบางอย่างนะครับ ซึ่งมีชาวบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้น เท่ากับว่าเหมือนกับว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แล้วยังมีเสียงที่กระวนกระวาย เหมือนกับว่าจะร้องขอชีวิตอะไร ซึ่งน่าจะเป็นเหตุการณ์คล้ายๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเมที่เกิดขึ้นในเกม Home Sweet Home Survive ในตัวอย่าง trailer แรกนั่นเองนะครับ ส่วนสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือว่าการที่เขาต้องการตัดแขนของสตรีมเมอร์หรือว่าตัดแขนไปทำพิธีบางอย่างเนี่ยเขาเอาไปทำพิธีอะไรนะครับ นี้ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับ แล้วคิดว่าใครนั้นจะเป็นฆาตกรคนไหนหรือว่าจะมีการประกอบเหตุการณ์เชื่อมโยงอย่างไรนะครับ ก็จะต้องมาดูในส่วนของโรงพยาบาลตึก B นะครับ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลส่วนที่อีกส่วนหนึ่งที่มีพื้นที่ที่เปิดกว้างมาก สำรวจถึง สาม ชั้นด้วยกันซึ่งจะมีห้องอยู่ห้องหนึ่งครับที่ผมรู้สึกมีความน่าสงสัยมากเลยก็คือห้องเบอร์ สามศูนย์เจ็ด ครับ เบอร์ห้อง สามศูนย์เจ็ด เนี่ยจะเป็นห้องเดียวเลยมั้งที่จะมีคราบเลือดอยู่หน้าประตูแล้วก็มีการปิดประตูเอาไว้นะครับ ส่วนห้องอื่นนี้ยังไม่มีการให้เห็นคราบเลือดอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ห้อง สามศูนย์เจ็ด เป็นสิ่งที่น่าสนใจอาจจะเป็นไปได้ว่าท่อนแขนแล้วก็ซากศพต่างๆนะครับ อาจจะอยู่ในห้องห้องนี้ก็ได้เพราะว่ามันมีเลือดที่ยังสดๆอยู่นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นการตีความนะครับสำหรับการเปิดตัว map ใหม่ของเกม Home Sweet Home Survive ที่เป็นแผนที่ใหม่ของเกม Home Sweet Home Survive ได้แล้วนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้ ตัวเกมยังคงมีการอัปเดตเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะมีการอัปเดตของภาษาเกาหลี แล้วก็มีการอัป patch ใหม่ๆ ที่ทำให้มีการปรับให้ผู้เล่นอย่าง killer แล้วก็ผู้รอดชีวิตสามารถที่จะเล่นกันได้ balance ขึ้น มีการปรับพื้นที่ map ให้มีการแก้ทางของทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมากกว่าเดิมแล้วนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ถ้าเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ครับ ฆาตกรจะเป็นใคร แล้วจะมาในรูปแบบไหน แล้วในแผนหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ ใครจะเป็นฆาตกรต้องมารอดูกันอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะกดติดตามไปที่ช่องผมได้เลยนะครับยังไงขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามที่ YouTube Channel ของดาวพานกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ